อยู่นี่ บริเวณหน้าฮ้านเจ๊ขาวก็คึกคื้นอยู่ยามกลางคืน ก็รอนะ น้าดวงครับ เที่ยงลงมาจักโมง ครึ่งมื้อ คันเป็นเงินไทย คันเป็นเงินไทย 100,000 กีบก็ประมาณ 160 บาทเนาะ ประมาณ 160 บาทใบหนึ่งอันนี้ 160 บาท มาเบิ่งว่าเจ๊ขาวขายทั้งหมดได้เงินเท่าใดเนาะ เพราะว่านะ
โดย
ขายไก่หมดกันได้จักมื้อมื้อนี้ เพราะวันกับเพิ่นมาเป็นอันนั้น เพิ่นมาเป็นกำลังใจ เอาคือบ่ตั้งยูทูบให้ เอาเมื่อวานยังไม่ตั้งกันบ่ ขายเลข ก็มีใบ อันนี้คือใบ 2,000 กีบ นี่ 2,000 กีบ อันนี้ 10,000 อันนี้ใบ 20,000 ทุกคน ใบ 20,000 จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ใบแสน นี่ใบ 50 ก็มาเบิ่งว่าเจ๊ขาวขายตั้งครึ่งมื้อได้เงินเท่าใด ใบน้อย ใบ 20 ใบ 10 ก็ลองแยกเบิ่งเนาะ รถยังมาอีก แต่ว่าลูกมีเที่ยวสุดท้ายบ่นี่ฮะ ฮะ บ่โดน บ่ ยังมีอยู่เนาะ คันเจ๊ขาวก็สิขายต่ออีก เพราะว่าไก่ยังหลายโตเด้อทุกคน ขายไปเรื่อยๆ มันอยู่เดิกเนาะทุกคนเนาะ ก็ได้เงินประมาณจักเท่าใดนี่แหละ เบิ่งจักหน่อยสินับ เงินใบน้อยก็บ่ได้นับเด้ เพราะว่าเอาไว้ทอนเด้ ซ่อมแต่ใบ 10 ใบ 20 ใบ 50 ใบแสนกีบไว้ 2 13 14 15 อันนี้ 300,000 กีบ 300,000 กีบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 500 อันนี้ได้ 500 บาท
ได้ปึกหนึ่งเนาะ
ปึกหนึ่ง 500 บาท อันนี้ได้เท่าใดเดี๋ยวนับสิเบิ่ง คันเป็นเงินไทยเท่าใด เป็นเงินเหรียญเท่าใด เจ๊ขาวสิบอกว่าขายมื้อหนึ่ง มื้อนี้ครึ่งมื้อของเจ๊ขาวขายเครื่องได้เงินเท่าใด หนึ่ง สอง สาม สี่ มื้อนี้ก็รถหลายนะทุกคนนะ เพราะว่าเขาจะไปงานพระธาตุพนม แล้วก็พระธาตุเมืองเก่านะ เจ๊ขาวก็เฝ้าฮ้าน ผู้ใดไกลไปไกลมาก็อุดหนุนแหน่เด้อ ปิ้งไก่ฮ้อนๆ ปิ้งไก่ฮ้อนๆ มื้อนี้เจ๊ขาวเฝ้าฮ้านหมดมื้อเนาะ ปิ้งเองขายเอง เพราะว่ามื้อนี้เฝ้าฮ้าน จักหน่อยก็น้องสาวก็สิไปงานพระธาตุโพนเด้ เจ๊ขาวก็เฝ้าฮ้านหมดมื้อ เพราะว่าไปเที่ยวไปหลายเทื่อเลยเนาะ มื้อนี้ก็กุหลาบเขียว กุหลาบเขียวมาซอยกูเรือไปในเต็บ โอเค มาซอยเอื้อยแล้วกินข้าวแล้วมาถือกล้องให้แหน่เด้อ ข้าวเวียกบ่ เออ มาถือกล้องให้แหน่ ปิ้งไก่นี่ นี่บักขามมาซื้อมามื้อนะ มื้อนี้มีข้าวเหมาเด้อทุกคน ข้าวเหมาของแท้นี่ ใครอยากกันนะมากินได้ เดี๋ยวเจ๊ขาวอยู่ฮ้านจนฮอดค่ำ จนฮอดประมาณ 7-8 โมง
จนขายไก่เบิด
ขายไก่เบิด เพราะว่าถามว่ายังสิปิ้งเพิ่ม ยังสิปิ้งเพิ่มนะ เอาก็สบายดีเป็นทางการ ก็สบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ผู้ใดอยากมาอุดหนุนก็มาอุดหนุนได้ อยู่หมดมื้อ อาจมื้ออื่นก็อาจจะอยู่อีก เพราะว่ามีทางไปรอบใหม่อีกแล้วเนาะ เนี่ยกำลังปิ้งไก่แซ่บๆ ไปทางหน้ามันจะเห็นงาน ปิ้งไก่ก็ปิ้งตลอดเด้อ มื้อนี้ใหม่ๆ สดๆ ปิ้งไก่ลาด
มื้อนี้ขายดีเนาะ มื้อนี้
ขายดี กุหลาบมัน บ่อยากเว้าถึงกุหลาบเขียวเด้อทุกคน ได้กินได้ย่ำแล้วก็ลืมเอื้อย ปานนั้นว่าสิแบ่งเอื้อย สรุปจังใด
เหี่ยวแห้งจ้า
กูบ่อยากเชื่อ
ก็นอนเจ็บโตหาก็ออก
ปกติหั้นกุหลาบเขียวสิดุสิหมั่นนะ สิตื่นเช้า ตื่นเลิกลุกเช้าแม่นบ่ ฮะ
ตื่นแล้วก็ลุกนอนใหม่อีก
เพราะว่าตื่นเลิกลุกบ่ายลุกแลงนะ
ลุกแลงเริ่มขี้คร้านแล้ว
เริ่มขี้คร้าน เพราะว่าเพิ่นมีผูกบ่ ปิ้งไก่กับปิ้ง ต้องปิ้งเองทุกคน ถ้าอยากกินฝีมือเจ๊ขาวปิ้งมาได้นะน้องเนาะ
แม่น
เสียงรถไปแล้วทะเบียนรถ ขายมื้อหนึ่ง มื้อนี้ก็ได้อยู่ประมาณ ถ้าว่าฮอด 100 บ่แน่ใจ เพราะว่าเจ๊ขาวออกมาสายเดือนหนึ่ง น้องสาวเพิ่นอยู่เด้ น้องสาวเพิ่นขายตอนเช้า ขายดีบ่เต็มช่วงเช้า ธรรมดาก็ได้อยู่ประมาณ
กลางๆ
ก็ 50-60 มื้อเช้านี่เจ๊ขาวออกมาก็ประมาณ 30-40 ปิ้ง ปิ้งไข่เน่าซิมบ่ได้บ่ ซิมดีกว่า เว้าหยอกซื่อๆ เว้าหยอกเพื่อนบ้าน เพิ่นขายเครื่องในนี่แหละทุกคน
บ้านก็จะขายเพื่อนบ้าน
ผู้ขายเพื่อนบ้านก็ไม่ได้อยากขายอย่างเดียวเนาะ เนาะทุกคน ผู้ใดอยากไปมื้อนี้ มื้ออื่นมื้อสุดท้ายนะ มื้ออื่นเขาใส่บาตรอยู่พระธาตุโพน พระธาตุเมืองเก่าเนาะ และพระธาตุพนมน้อย พนมใหญ่ และพระธาตุนางลาว ปากแซง วัดภู แบบมื้อเดียวก็หมดเนาะ
แม่น
หาดเจ๊ขาวกับกุหลาบเขียวไปอุสุบ่าว เจ๊ขาวกับกุหลาบเขียวไปพระธาตุพนมแล้ว กับพระธาตุเมืองเก่า พระธาตุเมืองเก่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มื้อนั้นมันเพลงหลายลิขสิทธิ์นะทุกคน ก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่เจ๊ขาวก็ว่าตื่นเช้ามาสิไปปากเซก็บ่ได้ไปซ้ำ ก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าเจ๊ขาวได้เว้าแล้วว่าสิได้ไปปากเซเด้ เพราะว่านัดกับสายฝนสิไปกับทีมงานอากอยอันนั้นแหละ ถึงอากอย น้องน้อย คำศรี บ่าวไหวนะ หลายคนแหละ บ่าวซุกเพิ่นก็อยากให้ไปอยู่ แต่เจ๊ขาวก็คือว่าหั่นแหละ มันหลายอย่าง เป็นอย่างที่นี่ มีปิ้งไก่กับพี่แซ่บลงในเด้อทุกคนเนาะ ส่งใหม่วะฮะ ซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่ธาตุพนม
อ่ะ กูบ่เห็นมึงซื้อ
ซื้อตอนสิลงมา
เออ เนาะ นะทุกคน จักหน่อยดูกันว่าเจ๊ขาวเสร็จหยังเนาะ ให้ใส่ข้าวเหมาของแท้เป็นจังใด น้ำตาลก็มีเด้อเจ้านี่ น้ำตาลสดจากต้น จากต้นตาลเนาะ อันตัวน้อยเท่าใดก็ มันได้จักก้อน 10 ก้อน ก้อนละ 1,000 เนาะ ตัวใหญ่ 20 ก้อนบ่ 20 ก้อนละ 20,000 สะถุงใหญ่สามอัน 50 บ่ ตัวน้อยสามอัน 25 สามอัน 25 ก็ได้ คือเพิ่นเฮ็ดถุงแบบนี้นะ 50,000 ทุกคน คันอันนี้ก็ 50,000 คือกันสามอัน เพิ่นก็เอิ้น 60 ก้อนเนาะ 60 ก้อนก็ลด 50 เพิ่นว่าข้าวเม่า ข้าวใบเตย เขาเอิ้นข้าวสังขยาแหละทุกคนเนาะ มันก็หอม เป็นอาชีพเลยเนาะ เฮ็ดคู่มื้อแม่นบ่ เออ เฮ็ดคู่มื้อ อันนี้เครื่องมึงสิเอาไปเฮ็ดหยังอันนะฮะ เครื่อง มึงสิขายเลข รถก็หลายหลายนะ บ้านเจ๊ขาวนะทุกคน รถโดยสาร รถบรรทุก อั่วหวานก็มีเด้อ อั่วหวานนี่ทุกคน อั่วหวานหม่ำหยังก็ได้ หรือว่าไผมาฮ้านเจ๊ขาวสิสั่งต้มไก่เนาะ ต้มไก่ ต้มปลาได้หมดเนาะ ปิ้งใหม่ตลอด เจ๊พรหัวหยัง แซ่บๆ เนาะ ต้องแบบว่าปิ้งต้องไฟอ่อนๆ คันไฟแฮงแหละกะมันกะคือว่าแหละไหม้ก่อนสุก มันกะแบบว่าทางนอกไหม้ แต่ทางในแบบว่ากระดูกยังแดงนะ ไก่ฮ้านเจ๊ขาว คันเจ๊ขาวปิ้งเองแหละ กระดูกสิบ่แดง คันลูกหลานปิ้งหั้นเจ๊ขาวบ่แน่ใจ เพราะว่าเขาเจ้าใส่ไฟแฮง แล้วเวลาเขาเอาเข้านะ เอาเข้าแบบเอิกบ่เข้าเถิงนะ ของเจ๊ขาวเฮ็ดกะสิเอิกเข้าเถิงทุกอย่างเนาะ อันนี้ก็วิธีปิ้งไก่แบบหนึ่งให้มันสุกทั่วโต ตอนนี้ก็ประมาณตัวละแสน 120,000 ตัวใหญ่สุด 150,000 120,000 130,000 150,000 ทุกคนเนาะ กะมาอุดหนุนได้เด้อ มื้อนี้มื้ออื่นเจอกับเจ๊ขาวตลอด ก็ออกมาช่วงประมาณเที่ยงๆ หั่นแหละเนาะ แล้วก็รถโดยสารก็มาแล้ว หากคนบ่หลายเพิ่นก็คือบ่ลุมอันนั้นบ่ คือบ่ลุมรถมื้อนี้ ก็เพิ่นขายเครื่องก็แบบนี้แหละทุกคน อันนี้ก็คิวรถเพิ่นสิเมือเวียง ทุกอย่างนะทุกคน ต้องทอมให้ไฟอ่อนๆ มันจะได้สุกแบบมันจะเหลืองๆ หั้นนะ เฮาต้องเบิ่งตลอด ถ้าว่าปิ้งบาดเดียวแล้วมาพลิกเลยมันก็บ่ได้ มันต้องเบิ่งแบบนี้ให้มันเหลืองมาสินะทุกคน ก็ซะมันก็ไหม้ก่อนสุกบางอย่าง ไปเฮ็ดไหนเฮ็ดนี่ก็กลับมาปิ้งได้ เฮาบ่ต้องแบบว่าเฝ้าตลอด เพราะว่าเฮาใช้ไฟ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็ปิ้งมาโดนแล้ว เฮาก็ฮู้วิธีนะทุกคนว่า ปานนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้หั้นแหละ รอบเดิก รอบเดิกทุกคนเนาะ รถก็หลายนะ รถเมล์ มาอุดหนุนซอยแหน่ อุดหนุนซอยแหน่ มาคนเต็มรถเนาะ มาแต่ไส เจ๊ขาวขายรอบเดิก หลังจากตอนเที่ยงกะ ตอนเที่ยงผ่านมาแล้วก็มาขายรอบเดิกตอนเดิกก่อนเด้อทุกคน ผ่านไปผ่านมาอุดหนุนซอยแหน่ มีปิ้งไก่ ปิ้งปลา เครื่องในแบบซี้ มื้อนี้พ่อหวานก็จะมา เพิ่นก็มาขายซอยเนาะ บริเวณหน้าฮ้านเนาะ ไว้หวาน มาขายซอยบะ ปิ้งไก่ยังหลาย ตาย สบายดี มาขายปิ้งไก่ซอยกันเด้อ จังเมิด จังเมือ มีกุหลาบเขียว นางนอน คนบ้านโนนดอกไม้เนาะ ครับ มื้อนี้คือแบบว่าเบาบางแฮงเนาะ นี่ใส่เบิ่งหน้าฮ้านทุกคน เพราะว่ามีแบบว่ารถเมล์ก็มาจอดหลายคันอยู่นี่ บริเวณหน้าฮ้านเจ๊ขาวก็คึกคื้นอยู่ยามกลางคืน ก็รอลูกค้าเข้ามาฮ้านเนาะ จักโมงจักสิหมดปิ้งไก่ฮ้านเจ๊ขาวนี่ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็มาอุดหนุนนี่แน่เด้อ มื้อนี้วันพระแน่ ได้ยังบ่ ขายแน่ กินข้าวบ่หรือว่าจั่งใด เสิร์ชเลยปิ้งไก่ ปิ้งไก่ ฮะ ปิ้งไก่บ่ เพิ่นมาแล้วเพิ่นกะย่างกาย เพิ่มมีเซลลอดกับเปียกก็มี โอ้ย ขายกันจนฮอดเดิกฮอดเดินเลยทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ 18 โมง ก็มาใส่เบิ่งว่าได้เงินเท่าใดนี่ ขายได้ก็มานับเงินนะทุกคนมื้อนี้ เพราะว่าน้องสาวบ่อยู่เด้ เฝ้าฮ้านหมดมื้อ เกือบหมดมื้อเนาะ เฮามาขายตั้งแต่เที่ยงนะ นาดวงครับ เที่ยงลงมาจักโมง ครึ่งมื้อ คันเป็นเงินไทย คันเป็นเงินไทย 100,000 กีบก็ประมาณ 160 บาทเนาะ ประมาณ 160 บาทใบหนึ่งอันนี้ 160 บาท มาเบิ่งว่าเจ๊ขาวขายทั้งหมดได้เงินเท่าใดเนาะ เพราะว่านะ
โดย
ขายปิ้งไก่หมดกันได้จักมื้อมื้อนี้ เพราะวันกับเพิ่นมาเป็นอันนั้น เพิ่นมาเป็นกำลังใจ เอาคือบ่ตั้งยูทูบให้ เอ้า มื้อวานยังบ่ได้ตั้งกันบ่ ขายเลข ก็มีใบ อันนี้คือใบ 2,000 กีบ นี่ 2,000 กีบ อันนี้ 10,000 อันนี้ใบ 20,000 ทุกคน ใบ 20,000 จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ใบแสน นี่ใบ 50 ก็มาเบิ่งว่าเจ๊ขาวขายตั้งครึ่งมื้อได้เงินเท่าใด ใบน้อย ใบ 20 ใบ 10 ก็ลองแยกเบิ่งเนาะ รถยังมาอีก แต่ว่าลูกมีเที่ยวสุดท้ายบ่นี่ฮะ ฮะ บ่โดน บ่ ยังมีอยู่เนาะ คันเจ๊ขาวก็สิขายต่ออีก เพราะว่าไก่ยังหลายโตเด้ทุกคน ขายไปเรื่อยๆ มันอยู่เดิกเนาะทุกคนเนาะ ก็ได้เงินประมาณจักเท่าใดนี่แหละ เบิ่งจักหน่อยสินับ เงินใบน้อยก็บ่ได้นับเด้ เพราะว่าเอาไว้ทอนเด้ ซ่อมแต่ใบ 10 ใบ 20 ใบ 50 ใบแสนกีบไว้ เป็นหยังก่อน มันมีแต่ใบน้อยตัวนี้ ใบพัน 2,000 คันใบ 20 เอาไว้ทอนให้นะ อันนี้บ่นับตัวนี้ฮะ มานับเบิ่งว่าได้เงินจักกีบ ได้เงินเป็นเงินลาวจักกีบ เป็นเงินไทยจักกีบเนาะ อันนี้ก็บังอยู่บ่
บังอยู่
บังอยู่ในนั่งเนาะ
แม่งาม มันก็แม่นับเงินแล้วแม่ก็งาม
งาม เพราะเฮานับเงิน
แม่ก็รวย
คันเป็นเงินเหรียญเงินบาทแต่สิรวยขายไปสินะทุกคนเนาะ เป็นอันนี้ก็ได้ประมาณเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 อันนี้ 300,000 กีบ 300,000 กีบเป็นเงินไทยก็ประมาณ 500 อันนี้ได้ 500 บาท
ได้ปึกหนึ่ง
ปึกหนึ่ง 500 บาท อันนี้ได้เท่าใดเดี๋ยวนับสิเบิ่ง คันเป็นเงินไทยเท่าใด เป็นเงินเหรียญเท่าใด เจ๊ขาวสิบอกว่าขายมื้อหนึ่ง มื้อนี้ครึ่งมื้อของเจ๊ขาวขายเครื่องได้เงินเท่าใด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 2 ล้าน 5 ก็ได้ประมาณ 6,000 บาท 6,000 บาท ถ้าเป็นเงินเหรียญก็ประมาณ 160 เหรียญ หมดมื้อนี่ขายได้ประมาณ 160 เหรียญ 180 เหรียญนั่นแหละ ประมาณนั่นแหละ บ่เกินสอง เจ๊ขาวขายตั้งแต่เที่ยงมาบ่เกิน 200 เหรียญเนาะ ตั้งแต่เที่ยงจนฮอดตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มเลยเนาะทุกคนเนาะ จังใดคลิปนี้ก็จะได้จบก่อนนะทุกคนเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อว่าเจ๊ขาวขายหมดมื้อ มื้อนี้ถามว่าขายดีบ่ ก็กลางๆ เนาะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เพราะว่าช่วงเช้าถึงเที่ยงน้องสาวเป็นคนขายเด้ แต่น้องสาวได้เท่าใดเจ๊ขาวบ่ฮู้เนาะ คลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อ จังใดก็ฝากติดตาม EP หน้านี่เด้อทุกคนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ บ๊ายบาย กินข้าวเหมา